สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันกรวรรณนาแก้วค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา โรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ห้าสอสามัคคีทำความดีถวายสมเด็จพระเทพ เทศบาลนครแม่สอดทำการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน ยี่สิบ ชุมชน เขตเทศบาลนครแม่สอด
เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายกันกันนิน รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยว่าที่พันตรีธีรยุทธ์ บุตรอัธสาร รองปลัดเทศบาล ว่าที่ร้อยตรีสมชายจาจุ๋ย ผู้อำนวยการกองช่าง นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่างสุขาภิบาล เจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงาน ร่วมให้การต้อนรับคณะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา นำโดยดรสัญญาสราภิรม อาจารย์ประจำรายวิชา นำคณะนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาจำนวน แปด คน และนักศึกษาชาวเมียนมา ชาวกัมพูชาอีก สอง คน เข้าศึกษาดูงานการวางแผนจัดการเมืองและผังเมือง เพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ การวางแผนจัดการด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะในพื้นที่ และการบริหารจัดการน้ำ เพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองในอนาคต
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปิ่นจัดกิจกรรมประชุมประจำเดือน พร้อมการส่งมอบหน้าที่ให้กับหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุคนใหม่ค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินประจำเดือนพฤษภาคมณที่ทำการชุมชนสันต้นปินอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยนายสุทินหมูถึงประธานผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินคนใหม่พร้อมด้วยนางสมจิตดวงสุริยะประธานชุมชนสันต้นปินนำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยกิจกรรมช่วงเช้าเริ่มจากการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตโดยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจากนั้นร่วมกันไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิต่อด้วยกิจกรรมสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและเพื่อให้สามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับในวันนี้นายสุทินหมูถึงหัวหน้าผู้สูงอายุคนใหม่ได้มีการคัดเลือกผู้สูงอายุเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการเข้าช่วยเหลือการบริหารงานผู้สูงอายุในชุมชนจากนั้นเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดได้บรรยายให้ความรู้เรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพพร้อมเชิญชวนให้ผู้สูงอายุไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ที่ศูนย์บริการคลินิกชุมชนอบอุ่นโดยพร้อมเพรียงกัน
จากเหตุการณ์ที่หญิงสาวชาวพม่าถูกขโมยลูกไปขณะนอนหลับอยู่หน้าร้านเกมเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาขณะนี้ทางตำรวจได้ติดตามหาตัวเด็กกลับคืนสู่อ้อมอกแม่แล้วค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางฮากิมะ แม่ของเด็กหญิงโอไอเซีย อายุ แปด เดือน สวมกอดลูกไว้แน่น และดีใจมากที่ได้ลูกคืนมา หลังจากที่มีหญิงชาวพม่าอุ้มลูกของตนเองไป ขณะกำลังนอนหลับอยู่บริเวณหน้าร้านเกม ตลาดแม่สอด ถนนอินทรคีรี เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนางฮากิมะได้นำลูกและญาติญาติรวมทั้งคนรู้จักเดินทางไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งทางตำรวจได้ทำการสอบปากคำและระดมกำลังค้นหาเด็กที่หายตัวไปตลอดเช้าของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีผู้อ้างว่าพบเด็กบริเวณชายแดนไทยเมียนมา ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและระดมกำลังชุดสายสืบติดตามคนร้ายที่เห็นภาพหญิงเมียนมาคนหนึ่งลงจากรถยนต์สีขาวเข้าไปอุ้มเด็กที่กำลังนอนหลับสภาพร่างกายของเด็กไม่ได้รับอันตรายใดๆ นางฮากิมะกล่าวว่าการที่ตนเองดูกล้องวงจรปิดพบว่าหญิงที่ลงจากรถยนต์อุ้มเด็กไปนั้นน่าจะเป็นแก๊งค้ามนุษย์ที่นำเด็กไปขาย แต่หลังจากปรากฏเป็นข่าวคาดว่าคนร้ายไม่กล้าเคลื่อนไหวได้นำเด็กไปทิ้งไว้สำหรับสาเหตุอื่นนั้นนางฮากิมะให้การว่าไม่เคยมีปัญหาบาดหมางกับใครส่วนพ่อของเด็กได้ไปขายแรงงานยังกรุงเทพมหานคร
โรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ห้าสอสามัคคี ทำความดีถวายสมเด็จพระเทพค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องโถงอาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์จรัญวิวัฒน์คุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด เป็นประธานเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day ห้าสอสามัคคี ทำความดีถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแม่สอดทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมภายในโรงพยาบาลให้สะอาด อันเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาโรงพยาบาล และการบริการที่มีคุณภาพ โดยมีนายแพทย์จารุบุตรพิสุทธิ์รัตนาภรณ์ประธานคณะทำงานห้าสกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์นายแพทย์จรัญวิวัฒน์คุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า กิจกรรม ห้าสอเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาในด้านต่างๆ ช่วยเสริมสร้างความสามัคคีขององค์กร และพัฒนาอาคารสถานที่ของโรงพยาบาล ให้มีความสะอาดเป็นระเบียบสวยงามน่าอยู่ น่าทำงาน ตอบสนองต่อนโยบายการดูแลสิ่งแวดล้อม และพัฒนาระบบบริการของโรงพยาบาล พร้อมช่วยให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี ปลอดภัย เอื้อต่อการเยียวยา ส่งผลที่ดีต่อผู้ป่วยและบุคลากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้ ถือเป็นกิจกรรมที่เป็นมหามงคล อันเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชน ยี่สิบ ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด โดยนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม จัดการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุ โดยวันที่สองประกอบด้วย ชุมชนวัดหลวง ชุมชนบัวคูณ และชุมชนบ้านทุ่ง และวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ชุมชนประชารักษ์ ชุมชนสองแควสอง ชุมชนอินทรคีรี และชุมชนสองแควหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ชุมชนสักทอง ชุมชนร่วมใจ ชุมชนตาลเดียว และชุมชนมณีไพรสน ซึ่งการเลือกตั้งคัดสรรหัวหน้าผู้สูงอายุครั้งนี้ มีนายประธานเทพสารรองปลัดเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่เพื่อดูแลสำรวจความเรียบร้อยในการเลือกตั้ง โดยผลการเลือกตั้งหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง มีผู้อาสาลงสมัครหนึ่งคน คือหมายเลขหนึ่ง นายปัญญาธัญญานิพัฒน์ได้คะแนน สี่สิบ คะแนน ทางชุมชนบัวคูณมีผู้สนใจลงสมัครจำนวนสองคน คือหมายเลขหนึ่ง นายระยองศรีพุ่ม ได้คะแนน สามสิบเก้า คะแนน และหมายเลขสอง นายบุญส่งจากเปง ได้คะแนน สิบ คะแนน ส่วนชุมชนวัดหลวงมีผู้ลงสมัครจำนวนหนึ่งคน คือหมายเลขหนึ่ง ดาบตำรวจดีทิพย์วงศ์ ได้คะแนน สามสิบสี่ คะแนน ส่วนทางด้านชุมชนประชารักษ์ มีการจัดการเลือกตั้งผู้สูงอายุในช่วงเช้า ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม โดยมีผู้สนใจลงสมัคร สาม คน คือหมายเลขหนึ่ง นายสมศักดิ์คงกล่อม ได้คะแนน สี่สิบหก คะแนน หมายเลขสอง นายอุดมอุตตวิจัย ได้คะแนน สิบเอ็ด คะแนน และหมายเลขสาม นางดวงเต็มบุญนายืน ได้คะแนน สิบสอง คะแนนซึ่งหลังจากการลงคะแนนเลือกตั้งผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้มีการจัดประชุมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ประจำเดือนพฤษภาคม โดยนายสุนทรสันทิสิริ ประธานชุมชนประชารักษ์ พร้อมด้วยนายสมศักดิ์คงกล่อม หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์คนใหม่ นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือน และการตรวจสุขภาพ วัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง โดยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น และอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน จากนั้นเป็นกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ การชี้แจงรายรับรายจ่ายของชุมชนในรอบเดือนที่ผ่านมา การคัดเลือกคณะกรรมการผู้สูงอายุ โดยนายสมศักดิ์หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารกลางวัน
บัตรเดเบอร์หนึ่ง ไปไหนวะไปไหนวะ บัตรเดเบอร์หนึ่ง บัตรเดเบอร์สอง บัตรเดเบอร์สาม บัตรเดเบอร์หนึ่ง บัตรเดเบอร์สาม บัตรเดเบอร์หนึ่ง จากนั้นเดี๋ยวจะให้หัวหน้าเป็นคนคัดเลือกว่า จะมีใครบ้างรวมทั้งหมดเก้าคนด้วยกันนะครับมีรองประธานมีคณะกรรมการ นะครับงานกิจกรรมงานอะไรต่างๆเรา ร่วมนะครับเราร่วมหัวจมท้ายกันนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของชุมชน
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ